อีเวนต์ Roblox ล่าสุดอย่าง The Hatch ก็ได้จบไปแล้วนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็เป็นธรรมเนียมของช่องผมเช่นเดิมนะที่เราจะต้องมารีวิวครับ หรือบอกความรู้สึกเกี่ยวกับอีเวนต์ของ Roblox ที่จัดล่าสุด แน่นอนว่าช่วงที่ผ่านมานะ ตั้งแต่ The Hunt First Edition The Classic The Game The Hunt Winter Spotlight The Hunt Mega Edition ผมก็รีวิวนะมาตลอดนะครับ และพูดได้เต็มปากว่านี่น่าจะเป็นอีเวนต์ครับที่ข้อตำหนิเนี่ยเยอะที่สุดตั้งแต่ที่ผมเนี่ยทำคลิปรีวิวอีเวนต์มานะ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่หลายคนทราบครับว่าอีเวนต์ The Hatch มันมีดราม่าครับมากมาย แต่ว่าในคลิปวันนี้ผมขอเคลมไว้ข้อหนึ่งว่า ผมขอจะไม่ไปพูดถึงหรือรีวิวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนอีเวนต์ตั้งแต่ดราม่าของเท็ดดี้หรือการที่มีเกมแปลกๆครับไม่เหมาะสมเนี่ยเข้าร่วมในช่วงก่อนกิจกรรม เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงกิจกรรมไง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็บอกความรู้สึกทั้งหมดนะ เกี่ยวกับอีเวนต์ The Hatch นะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปเล่นนะครับ ทั้งหมดเกือบ 10 กว่าวัน แล้วก็ไปเล่นเกมที่เข้าร่วมกิจกรรมครับ เกือบ 400 เกม ว่ามันเป็นยังไงบ้าง และมันมีปัญหาอะไรครับที่ Roblox ควรปรับแก้ ในคลิปวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Event The Hatch กันนะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ส่วนใครที่ชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อเช่นเคยครับ ตุ๊กตา BadForm UGC Item และเสื้อ BadForm ในลิงก์กลุ่ม Roblox ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ พูดถึง อีเวนต์ The Hatch ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่มาดูตัวของหน้าอีเวนต์เนี่ย น่าจะเห็นได้ชัดนะว่านี่เป็นหนึ่งในอีเวนต์ของ Roblox ครับ ที่ถูกถล่ม dislike เยอะที่สุด คือเยอะมากๆถึงขั้นที่ว่าเมื่อคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบกับ map อีเวนต์เก่านะ อย่าง Mountaineer ครับ ตั้งแต่ช่วงปี 2017 จากอีเวนต์ Winter ของ Roblox นะ map อีเวนต์อย่าง The Hatch ครับ ยังมี dislike นะ มากกว่าเกม Mountaineer อีก แล้วผมพูดในฐานะที่ผมเคยเล่นเกม Mountaineer มาก่อนนะครับ เกม Mountaineer เนี่ยมันเป็นเกมที่มีคนกด dislike เยอะเพราะปัญหาเรื่องของบั๊กครับ แล้วก็ความยากของเกม แต่ว่าพอมาเทียบกับ The Hatch ทำไม The Hatch ถึงมีคนกด dislike เยอะมาก ทั้งที่ตัวอีเวนต์มันก็ไม่ได้บั๊กอะไรนะ ซึ่งตรงนี้ครับคือปัญหา เพราะรูปแบบอีเวนต์ครับที่แฟนคลับไม่ค่อยชอบ จริงๆก่อนช่วงจัดอีเวนต์เนี่ย แฟนคลับก็เริ่มแอนตี้แล้วนะครับ จากการที่มีข้อมูล leak เกี่ยวกับรูปแบบกิจกรรมครับว่าจะเป็นการล่าไข่ครับในเกมต่างๆ ที่เกือบสูงถึง 1,000 เกม แต่ว่าต่อมาก็มีการปรับเหลือเพียงแค่ประมาณ 394 เกมหรือเกือบ 400 เกมครับ ซึ่งต่อให้มันน้อยแค่ไหนครับ หลายคนก็ไม่พอใจอยู่ดี เพราะที่หลายคนอยากได้จริงๆครับ จาก The Hatch คือการทำ map แยกเดี่ยวครับ เป็น Egg Hunt ครับ แบบที่มันควรจะเป็น ซึ่ง Roblox ก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบคอนเซปต์นี้ เลยจ้างทีม Atlas ครับ ทีมจัดอีเวนต์ทำเป็น map ใหญ่ครับ คือทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่แฟนเกมขออ่ะ โดยทำ map ใหญ่ครับ แบ่งเป็นทั้งหมด 4 โซน ซึ่งเอาตรงๆคือตัวของ map ล็อบบี้เนี่ยผมยอมรับนะว่าสวยมาก คือเป็นหนึ่งใน map ที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากในปีนี้นะครับ คือผมไม่ค่อยชอบของ The Hunt Mega Edition เท่าไหร่ เพราะว่าผมเข้าไม่ถึงกับคอนเซปต์แบบแนวศิลปิน แต่ตัวของ Event The Hatch เนี่ย ตัวของ map ครับทำออกมาดีมาก รวมถึงเพลงครับที่ให้บรรยากาศครับได้ดีมาก เมื่อเทียบกับอีเวนต์ก่อนของ Roblox ที่เพลงส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นเพลงแนว EDM หรือเพลง Electric อะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยเข้ากับธีม map เท่าไหร่ แต่ว่า map นี้เพลงเนี่ยถือว่าดีมากนะ แล้วก็แต่ละโซนครับ จะมีเพลงของตัวเอง แน่นอนว่าข้อดีของ The Hatch เนี่ยมันก็มีอยู่นะ แต่ข้อเสียครับมันเยอะกว่า โดยเฉพาะรูปแบบกิจกรรม รูปแบบกิจกรรมถ้าใครทราบกันดีครับ Event The Hatch จะให้คุณเนี่ยไปเก็บไข่นะครับทั้งหมด 100 ใบ โดยแบ่งนะครับผ่านประตูวาร์ป 10 ประตู ซึ่งกิจกรรมมีข้อบังคับข้อหนึ่งก็คือ คุณต้องเข้าประตูวาร์ปจาก Event The Hatch ไปเก็บไข่ครับในเกมต่างๆ เท่านั้น คุณไม่สามารถไปเก็บไข่ผ่านเกมที่เข้าร่วมกิจกรรมตรงๆได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันน่ารำคาญมากครับ คือจากเดิมที่คุณเล่นอีเวนต์อย่าง The Hunt First Edition หรือ The Hunt Mega Edition หรืออีเวนต์อื่น คุณสามารถเก็บของฟรีได้นะครับ จากการที่เข้า map ที่เข้าร่วมกิจกรรมเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านครับ map อีเวนต์หรือ map hub นะของกิจกรรม แต่อีเวนต์นี้ไม่ใช่ครับ คุณต้องเข้า map อีเวนต์ก่อน แล้วเข้าเกมที่เข้าร่วมกิจกรรม คือคอนเซปต์แบบนี้มันไปคล้ายคลึงกับอีเวนต์อย่าง Hello Eve นะครับในช่วงปี 2018 แต่คอนเซปต์ที่ Roblox ทำในรอบนี้มันแย่กว่าเดิมเยอะ เพราะประเด็นก็คือเมื่อคุณเก็บไข่เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปเล่นเกมต่อไปครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าอีเวนต์นี้ครับมีเกมสูงถึง 394 เกม ซึ่งมันเยอะมากๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าไข่ครับจะเก็บแค่ 100 ใบ แต่ด้วยความที่ว่าทาง Roblox แกน่าจะกลัวว่าเฮ้ยมันง่ายไปหรือเปล่า เลยปรับให้ไข่ครับมันสุ่ม คือสุ่มครับตั้งแต่ Common Primal แล้วก็ Mythic คือการได้ Primal กับ Mythic ไม่เท่าไหร่นะ แต่การได้ Common เนี่ยครับมันยากแสนยาก คือด้วยความที่ว่าอีเวนต์นี้ครับมันอวยตัวของไข่ Primal กับ Mythic มาก วิธีการเก็บเนี่ยเก็บง่ายแสนง่ายครับ แต่ไข่ Common เนี่ยกลับหายากมากครับ คือบางทีเนี่ยคุณเล่นเกมครบทุกเกมกันนะ ในประตูวาร์ปหนึ่ง แต่คุณยังเก็บไข่ Common ครับ ไม่ครบเลย คือเอาตรงอะเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าจากที่ผมลองเล่นมาทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ คือโอกาสพลาดไข่ common ใบนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ เนื่องจากตัวของ Roblox มีการดันกิจกรรมแจกไข่นะ อย่าง Egg Drop ที่ drop ตามหน้าประตูวาร์ปครับ เกือบจะทุกวัน โดยจะมีจัดประมาณครับ 4 หรือ 5 ครั้ง ซึ่งอาจจะมากกว่านั้นด้วยเพราะผมจำไม่ได้ แต่แน่นอนว่าการเก็บไข่ common เนี่ย มันก็ยังยากอยู่ดีครับในอีเวนต์นี้ และด้วยความที่ว่ามันได้ไข่ซ้ำกันครับนั่นหมายความว่าไข่บางใบที่คุณได้มาครับต้องโยนทิ้งครับจากกิจกรรมนี้ โดยเฉพาะนะไข่ mythic ที่ไม่ได้มีความจำเป็นในอีเวนต์นี้เลยอ่ะคือคุณได้มาปุ๊บสุดท้ายครับก็นอนคลังครับ เป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ผมมองว่ามันไม่ค่อย balance ที่สุดและของ Roblox เนื่องจากความที่ Roblox เนี่ยพยายามเน้นไข่ common มากเกินไปครับ แล้วไข่ common เนี่ยมันดันได้ยากกว่าไข่ mythic อีก คือเพิ่งมาแจกไข่ common เนี่ยครับประมาณช่วง 2 วันสุดท้ายครับก่อนที่กิจกรรมจะจบ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่พอใจครับกับทีมงาน Roblox ที่ทำอีเวนต์ครับในรูปแบบนี้ รวมถึงตัวของไข่ที่ Roblox เนี่ยให้เก็บ คือมันมีข่าวลือนะว่าตัวของไข่ครับที่ Roblox ทำมันเป็น AI generate ผมมองว่าเรื่องของ AI นะครับอาจจะไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า Roblox เหมือนจะออกแบบไข่เอง แต่ปัญหาจริงๆของมันก็คือไข่ที่ Roblox ออกแบบอะครับในกิจกรรมครั้งเนี้ยมันหน้าตาซ้ำซากกันมากเลยอะคือถ้าคุณไปเก็บไข่เนี่ยคุณมีโอกาสงงสูงมากนะครับในการเก็บช่วง Egg Drop เพราะว่าไข่ common หน้าตาครับมันแทบจะไม่ต่างกันเลย แค่ต่างกันแค่ว่าตัวของไข่ครับมันมีรอยแตกเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าใครสังเกตนะครับไข่ในอีเวนต์นะครับทั้งหมด 10 ประตูวาร์ปมันก็คือไข่ครับที่กำลังแตกอยู่ครับโดยทำแยก 10 ใบ คือมันจะทำแยกทำไมมันเยอะแยะวะในเมื่อไข่ครับมันก็คือใบเดียวกันแค่เปลี่ยนรูป screenshot ซึ่งเอาตรงเลยคือมันไม่ครีเอทีฟเลยครับกับตัวของทีมงาน ผมไม่ชัวร์ว่าปัญหานี้มันเกิดมาจากทางทีมสร้าง map อีเวนต์อย่าง Atlas หรือทาง Roblox กันแน่นะครับ แต่ผมมองว่าคอนเซปต์แบบนี้ไม่ค่อย work ครับ มันดูออกไปแนวขี้เกียจด้วย ถึงแม้จะไม่ใช่ AI generate นะ แต่อันนี้ก็หยาบเกินไปครับกับคอนเซปต์อีเวนต์แล้วก็ถ้าเทียบกับไข่ที่เคยแจกจากอีเวนต์อื่นๆนะ อย่างเช่น Egg Hunt 2017 Egg Hunt 2018 Egg Hunt 2019 Egg Hunt 2020 ที่ไข่ครับ อย่างน้อยเนี่ยออกแบบยังมีความครีเอทีฟมากกว่าไข่ครับที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมอ่ะในอีเวนต์นี้อีก คือต้องยอมรับว่าอย่างน้อยอ่ะไข่ที่เป็น Super Egg ยังมีความสวยงามนะ แต่ไข่ 100 ใบที่เก็บเนี่ย อันนี้คือมันก็ดูจืดชืดมากเกินไปครับ เข้าใจว่าเป็นแค่ส่วนประกอบ แต่ก็ออกแบบให้ดีกว่านี้เนี่ย มันยากนักเหรอ ต้องถามแบบนี้นะ เท่านี้ยังไม่พอนะ เพราะว่าปัญหาที่มันมีครับเกี่ยวกับอีเวนต์นี้อีกเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ quest คือมันมีอยู่ quest หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Super Egg ครับใบที่ 4 ซึ่งก็คือใบนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนเก็บไม่ได้ เพราะ quest นี้ครับบังคับให้คุณเนี่ยทำทุก quest ครับในกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งทุก quest ที่ว่าก็มีตั้งแต่ผสมไข่ครับทั้งหมด 4 รอบ แล้วก็ trade ครับกับคนอื่นคือไอ้ quest trade เนี่ยยังพอทำได้นะ แต่ quest ผสมไข่ครับ คือด้วยความที่ว่าเกมเนี้ยบังคับใช้ไข่ common ทั้งหมด 7 ใบในการผสม 1 ครั้ง ถ้ามีตัวของ buff ครับหรือว่าลดตัวของการผสมเนี่ยอย่างต่ำครับใช้ 4 ใบ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าคุณไม่ได้ตามอีเวนต์นี้เลย คือหลายคนน่ะน่าตามไม่ทันด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่ Roblox อัปเดตนะครับตัวของ map Event มันจะขึ้นประกาศครับแค่บนบิลบอร์ดเท่านั้น คือมันเป็นบิลบอร์ดครับที่ปรากฏแค่กับตัวของ map เริ่มต้น คือ map ตรงอื่นไม่มีขึ้นบิลบอร์ดนี้ให้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเล่นอีเวนต์นี้ โดยไม่ส่องตัวของ Twitter เลย หรือส่องป้ายบิลบอร์ดเลย คุณจะไม่ทราบเลยว่าอีเวนต์ของ The Hatch เนี่ยมันมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับในแต่ละวัน ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นข้อบกพร่องร้ายแรงมากครับเกี่ยวกับกิจกรรมครั้งนี้ เพราะหลายคนตามไม่ทันครับกับอีเวนท์ที่ Roblox เนี่ยพยายามจัด แล้วก็ด้วยความที่ว่าอีเวนต์นี้ครับมันจัดแค่ 10 วัน คือผมเห็นเนี่ยตามเพจ Facebook ดังๆครับหลายเพจ ก็มีการโปรโมทอีเวนต์ The Hatch นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอีเวนต์นี้ครับมันใช้เวลาทำนานมาก ผมเชื่อว่าใครเห็นข่าวก็ตามไม่ทันอยู่ดีครับ เพราะว่าเวลาจัดเนี่ยมันน้อยเกินไปแค่ 10 วัน คือ 10 วันของอีเวนต์เนี่ยผมมองว่าแย่กว่า 10 วันของ The Hunt Mega Edition อีกครับ คือ The Hunt Mega เนี่ยอย่างน้อยมันมีเวลาเบรก แต่อีเวนต์ The Hatch เนี่ยคือมันไม่มีเวลาเบรกชัดเจนครับ คุณเบรกไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะพลาดครับของดีไป หรือเก็บไม่ทันนะครับ ด้วยความที่ว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นการสุ่มไข่ด้วยครับ เป็น RNG base ซึ่งเอาตรงเลยคือมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ เกี่ยวกับอีเวนต์นี้ ส่งผลให้เกมนี้ครับโดนแฟนคลับเนี่ยส่งเคราะห์นะครับ กด dislike ครับระนาวครับสูงถึง 300,000 กว่า dislike นะ ซึ่งเยอะมากๆนะครับกับอีเวนต์ Roblox ที่จัดในรอบหลายปีครับ และด้วยความที่ว่า Roblox ช่วงนี้คนเล่นเกมครับมันมีมากขึ้นทำให้อีเวนต์ The Hatch ครับเป็นอีเวนต์หนึ่งที่คนน่าจะเกลียดครับเยอะที่สุดมากกว่าคนที่ชอบ คือข้อดีของมันมันก็มีนะครับเกี่ยวกับรูปแบบอีเวนต์อย่างเช่นตัวของอีเวนต์ครับ The Hatch ที่มีเกมสูงถึง 394 เกม คือด้วยความที่ว่าตัวของอีเวนต์เนี่ย map ดังๆครับมันถูกถอนตัวไปหลังจากที่กิจกรรมนะครับเริ่มจัด ซึ่งตัวของเกมที่เข้าร่วมอีเวนต์ครับก็มีเกมหน้าใหม่เฉิดฉายครับเยอะแยะมากมายนะ ทั้ง map ที่หลายคนนะครับอาจจะเคยเล่นบ้าง หรือ map ที่คุณไม่เคยเจอเลย ตรงนี้เป็นข้อดีนะครับของ map อีเวนต์รวมถึง map คนไทยครับอย่าง King Legacy ก็ได้มีการเข้าร่วมนะครับในอีเวนต์นี้ด้วย เป็นครั้งหนึ่งครับที่ map คนไทยนะครับได้เฉิดฉายครับในอีเวนต์ของ Roblox อย่างไรก็ตามนะ หลังจบอีเวนต์นี้ไปนะ ประตูวาร์ปของกิจกรรมครั้งนี้ครับกลับใช้ไม่ได้ คือผมไม่ทราบว่าทางทีมงานเนี่ยรีบปิดเพราะอะไรนะ หรือว่าเพราะว่าคนสร้างเกม 300 กว่าเกมเนี่ยไม่ได้อัปเดตนะครับถอดอีเวนต์เพราะว่าประตูวาร์ปเนี่ยครับคือมันเข้าไม่ได้เลย อย่าลืมนะว่าอีเวนต์ของ Roblox ครับทุกอีเวนต์ที่ผ่านมานะ นับตั้งแต่ The Hunt First Edition ตัวของ Map The Hub จะยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ประตูวาร์ปจะยังสามารถใช้ได้ครับ เพื่อที่หลายคนเนี่ยไปหาเกมที่ชอบครับในช่วงอีเวนต์แต่กับอีเวนต์ The Hatch เนี่ยมันไม่ใช่ครับ คือพี่แกปิดประตูวาร์ปเฉยเลย ซึ่งมันเป็นการตอกฝาโลงครับแบบสมบูรณ์ครับเกี่ยวกับอีเวนต์ The Hatch ทั้งที่อีเวนต์นี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรน่าจดจำเลยครับ ทางรูปแบบกิจกรรมที่ไม่ค่อยโอเค รวมถึงแฟนเกมครับที่เรียกร้อง Egg Hunt หรือแฟนเกมหน้าใหม่ครับ ต่างก็ไม่ชื่นชอบนะกับอีเวนต์ครั้งนี้ครับ เป็นไอเดียที่แย่มาก เสียดายครับการบิวของ Roblox มากที่พยายามบิวอีเวนต์นี้มานะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือของฟรีเนี่ย ยอมรับว่าสวยจริงนะครับอีเวนต์นี้ แต่ว่าที่เหลือก็ไม่มีข้อดีพูดถึงอะครับเกี่ยวกับอีเวนต์ The Hatch คืออย่างไรก็ตามนะ จากดราม่าของอีเวนต์ The Hatch ครับ มันก็ได้ก่อข่าวดีข้อหนึ่งขึ้นมานะ ในปีหน้าครับ 2026 มันได้มีข่าวประกาศเกี่ยวกับตัวของ Twitter อย่าง Flip Team ครับ อดีตทีมสร้าง map อีเวนต์ Egg Hunt 2018 The Great Yolktail ที่เขาประกาศนะว่าพวกเขาครับ เตรียมสร้างอีเวนต์ครับ Egg Hunt ครับ The Great Yolktail ประจำปี 2026 ร่วมกับทีมสร้างอย่าง Geek Out และสตูดิโอคอยคอยครับ ที่มาช่วยสร้างครับอีเวนต์ Egg Hunt 2026 ครับ ที่แฟนเกมต่างรอคอยเนี่ยให้เป็นจริง ซึ่งอย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้จะเป็นข่าวดี อีเวนต์นี้ครับยังขาดเงินนะ ที่ support ครับอีเวนต์นี้ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยก็วางแผนนะว่าจะขายครับตัวของ map อีเวนต์นี้ครับ เฉพาะคอนเทนต์พิเศษนะ เสียตังค์จริงครับประมาณ1,000กว่าบาท ซึ่งเอาตรงเลยคือตอนผมฟังไอเดียเนี่ย มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ รวมถึงของแจกฟรีที่เป็นของแจกฟรีอย่าง UGC Limited ที่จำกัดจำนวนด้วย ตรงนี้ก็ยิ่งน่าเสียดายใหญ่ครับ เกี่ยวกับ Event Egg Hunt 2026 ที่จะจัดในปีหน้า ซึ่งก็ต้องรอดูว่าทาง Roblox เนี่ยครับ จะยอมจับมือกับทาง Flip Team หรือเปล่า ในการสร้าง Egg Hunt ภาคใหม่ขึ้นมา เพราะแน่นอนว่าถ้า Roblox ช่วยครับ Event Egg Hunt ปีหน้าเนี่ย น่าสนใจแน่นอน คือถ้าเทียบกับปีนี้เนี่ย คืออย่าไปเทียบเลยนะ Egg Hunt ของ Roblox เนี่ย อย่าง The Hatch ผมไม่ขอนับว่าเป็น Egg Hunt แล้วกัน นับว่าเป็น Egg Hunt ภาคเสริมนะ เพราะว่ามันย่ำแย่มากครับ ต้องรอดูปีหน้านะว่าจะเป็นแบบไหนนะกับ Egg Hunt ครับ 2026 ต้องรอติดตามต่อไปนะ แล้วทุกคนนะครับคิดยังไงกับ Event The Hatch คิดว่าอีเวนต์นี้ครับมันดีหรือเปล่า หรือมันแย่ครับมากขนาดไหน มาคอมเมนต์กันได้ครับที่ใต้คลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม